สวัสดีพนักงานทุกคนนะครับ วันนี้จะมีพนักงานใหม่นะครับ มาแนะนำตัวให้พวกเรา
เฮ้ยพนักงานคนใหม่
สวยขาวเป็นลูกครึ่งด้วยนะคนนี้
ลูกครึ่งซะด้วย สเปคเลย
พนักงานคนใหม่เชิญมาแนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อดิงซี่ค่ะ
เป็นไงล่ะพากันอึ้งในความสวยของเขาละสิดิงซี่แนะนำตัวเลย
หนูชื่อดิงซี่นะคะ หนูเป็นลูกครึ่งค่ะ พ่อเป็นฝรั่ง
เอาแล้วแม่เธอล่ะ
เป็นพริกเกลือค่ะ
แล้วตัวเธอล่ะ
เข็นขายค่ะ
ดีมากเลยเห็นไหมทุกคนช่วยกันทำมาหากินไอ้บ้าไม่ใช่ตลกกันนี่
หยอกเล่นค่ะ จริงๆ พ่อหนูอยู่โรงพัก
เนี่ยเห็นไหมชาติตระกูลดีพ่อรับราชการเป็นตำรวจแต่ดิ
ติดคุก แต่แม่หนูทำธุรกิจเกี่ยวกับการบินนะคะ
ก็ดูเอาสิเลขาแม่เขาเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินน่ะ
ไม่ขายแมลงทอด
แล้วพ่อแม่ PRATHAN เป็นอะไรเหรอคะ
ก็เป็นเบาหวานอะไร
ขอโทษค่ะ
อ่ะใครมีอะไรจะถามพนักงานคนใหม่ไหมทำความรู้จักกันได้เลยนะ
อยากทดสอบความรู้ครับ
เชิญ
คิดอยากจะถามเรื่องลดความอ้วนหน่อย